ขอความเจริญในธรรมจงมีต่อคณะศรัทธาวัดป่าธัมมานุสรณ์ วัดป่าสังฆานุสรณ์สุโขทัยทุกๆคน ตอนนี้จะมาตอบปัญหาการปฏิบัติธรรมเป็นตอนที่สาม ว่าด้วยเรื่องของคำถามของผู้ปฏิบัติธรรมหลายๆคน ที่ได้สอบถามมาว่า บางคนมาถามมาว่า เวลาจะนั่งสมาธิ แค่คิดว่าจะเริ่มนั่งทำไมจึงหาว ทั้งทั้งที่ไม่มีอาการง่วงนอน บางคนเริ่มนั่งสมาธิไปกำลังภาวนาอยู่ ชั่วพักชั่วครู่เท่านั้นเอง ก็เกิดอาการหาวจนน้ำตาไหล โดยที่ไม่มีอาการง่วงนอน หลายคนมีอาการแบบนี้ทำไมจึงหาว ทั้งทั้งที่ไม่ใช่เวลาที่จะต้องหาว บางคน เดินเข้ามาที่วัดป่าธัมมานุสรณ์ก็ดีเดินเข้ามาที่วัดป่าสังฆานุสรณ์ก็ดี เดินเข้ามาแล้วก็มาพบ องค์รูปปั้นพระล่วงเจ้าบ้าง มาพบรูปปั้นพญานาคบ้าง มาพบรูปปั้นของ เอ่อองค์พระพุทธรูปปางนาคปรกบ้าง หรือมาที่ศาลา ศาลเจ้าที่บ้าง มีอาการหาว บางคนก็มีอาการขนลุกด้วยน้ำตาไหลด้วย แล้วก็มาถามอาตมาว่าทำไมจึงหาว อาตมาฟังแล้วก็ ยิ้มยิ้ม หัวเราะเล็กน้อย เลยถามว่าโยมเป็นคนหาวโยมมาถามอาตมาจะรู้เรื่องไหมเนี่ย โดยทั่วไปแล้วตัวอาตมาเองไม่ค่อยมีอาการหาว แต่ว่าได้พบได้เจอญาติโยมหลายคนมีอาการหาว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ตอบปัญหาการปฏิบัติธรรมตอนที่สามนี้ว่าด้วยเรื่องของ ทำไมจึงหาวในขณะที่นั่งสมาธิ หรือหาวในขณะที่ไปยังสถานที่สำคัญสำคัญ เรื่องนี้ก็น่าศึกษา น่าสนใจที่ควรจะมาตอบปัญหา ให้คณะศรัทธาได้ทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อการแก้ไข สาเหตุประการหนึ่งของการหาว ของร่างกายคนนี้ก็มาจากการที่ ต้องการให้ร่างกายให้ปอดนั้น ได้รับ ก๊าซออกซิเจนมากขึ้น การหาวหาวเอาลมออกแล้วก็จะต้องสูดเอาลมเข้า เอาลมออกเพื่อที่จะขับไล่ก๊าซของเสียก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันตกค้างอยู่ใน ในปอด ให้ออกไป แล้วก็มันก็จะช่วยทำให้เลือดไม่มีสภาวะเป็นกรด การหายใจเข้าลึกๆยาวๆไปก็จะทำให้มีออกซิเจนเข้าไปมาก มันก็ช่วยฟอกอากาศได้ นี่เป็นการหาวตามปกติของ ของคนทั่วๆไป แต่คราวนี้บางคนมีคำถามถามว่า ทำไมจึงหาวทั้งๆที่ณการเวลานั้นไม่น่าจะต้องหาว บางคนเดินเข้ามาในวัด เห็นรูปพญานาคบ้างเห็นรูปยักษ์บ้างเห็น ศาลาพระธาตุเจ้าที่บ้างเห็นพระประธานองค์ใหญ่ๆบ้าง เกิดอาการหาวขึ้นมาขนลุกเลยน้ำตาไหลเลย บางคนพอพระอาจารย์บอกอ้าวโยมดีแล้วเข้ามาที่วัดพระอาจารย์กำลังจะสวดมนต์นั่งสมาธิพอดี เดี๋ยวเรามา สวดมนต์กันแล้วจะได้นั่งสมาธิ พอได้ยินคำว่านั่งสมาธิเท่านั้นหาวขึ้นมาต่อหน้าต่อตาอาตมาเลยก็มี หาวน้ำตาไหลเลย สวดมนต์อยู่ปากก็สวดไปหลับตาไปสวดไปหาวขึ้นมาดังกลางศาลาก็มี อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสงสัยทำไมถึงหาวอย่างนั้น คนมองทั่วไปก็คิดว่าเออมันเป็นอดหลับอดนอนมาจากไหนกัน หรือว่า ทำไม ทำไมหาวไม่ ไม่สงบเลยไม่ ไม่สุภาพเลยหาวซะเสียงดังเลยอย่างนี้ก็มี สาเหตุจากการหาวอีกประการหนึ่ง ในทางของสมาธิ ในทางที่เป็นเรื่องของพลังในสิ่งที่ลึกลับที่วิทยาศาสตร์ไม่ได้ศึกษาไม่ได้คาดคิด ประการหนึ่งของอาการหาวนี้เกิดมาจาก บางทีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเป็นเทพเทวดาเบื้องบนก็ได้เทพเทวดาณสถานที่นั้นๆที่เราไปก็ได้ หรือ อาจจะเป็นบุพการีผู้มีพระคุณบางท่านของเราที่เป็นจิตวิญญาณ ที่ตายไปแล้วอาจจะไปอยู่เป็น เทวดานางฟ้าที่ไหนก็ไม่ทราบ หรือว่าเราไปยังสถานที่ต่างๆที่สำคัญต่างๆแล้วก็มีพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภพภูมิทิพย์ เขาต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเรา เรื่องนี้ไม่ได้เกิดทุกคน ใครที่ไม่เกิดจะไม่เข้าใจ ใครที่ไม่เกิดอาการหาวแบบนี้จะไม่เข้าใจว่ามันหาวทำไม และหาวแล้วได้อะไร แล้วอะไรจะมาสื่อกับเรามันจะสื่อไปได้อย่างไงในเมื่อหาว คือคนที่ไม่มีอาการหาวนี่จะจะค่อนข้างไม่เข้าใจเรื่องนี้ อาตมาก็เลยต้องคุยครอบครอบคุยแบบคลุมคลุมเอาไว้ เพื่อให้ให้เข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมันเป็นอาการที่เกิดได้เฉพาะบางคนเท่านั้นไม่ใช่เกิดทุกคน แล้วก็เป็นปัญหาเฉพาะบางคนซะด้วย บางคนกำลังสวดมนต์อยู่ก็หาวขึ้นมากลางศาลา ไปสวดที่บ้านบางทีก็มีอาการหาว แต่จะมาหาวหนักๆเวลามาวัด นั่งสมาธิอยู่ก็หาว ทำพิธีการอะไรอยู่เขามีการสวดการเจริญพุทธมนต์อยู่พอจิตไปจับกับ คำสวดมนต์เอาจิตนิ่งอยู่กับสิ่งนั้นก็มีอาการหาว ไปสถานที่ต่างๆบางทีไปโบราณสถานไปเมืองเก่า สถานที่ที่มีคนเคยตายรบราฆ่าฟันเขาก็มีอาการหาว อาการแบบนี้เกิดขึ้นได้เฉพาะบางคนไม่ใช่ทุกคน เรื่องราวเหตุผลประการหนึ่งก็คือว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณพลังงานลึกลับบางอย่างต้องการจะสื่อสารกับเรา ถามว่าทำไมไม่สื่อสารกันตรงๆนะทำไมไม่บอกไม่ปรากฏตัวมาเลยทำไมต้องหาว ก็เพราะว่าถ้าบอกเราก็ไม่ได้ยินปรากฏตัวเราก็ตกใจหาว่าผีหลอก ก็ต้อง ทำความรู้สึกให้เกิดอาการหาวอยากจะนอน อาการหาวที่อยากจะนอนนี้เพราะอะไร เวลา ที่เราล้มตัวลงนอน ใจมันสบายมันผ่อนคลายมันตัดความกังวลตัดอะไรหลายๆอย่างออกไป เวลาที่เรานอนเนี่ย ถ้าใครที่ทำจิตสบายๆก่อนนอนจะรู้สึกว่ามันสบายใจ มีอาการคล้ายกับเวลาเราเข้าถึงสมาธิ ใจมันสบายอย่างนั้นจิตมันปล่อยวาง ช่วงที่จิตมีการปล่อยวางนี่แหละ ช่วงระหว่างกึ่งหลับกึ่งตื่นจะหลับก็ยังไม่ใช่จะตื่นก็ไม่ใช่ อย่างนี้นี่แหละมันเป็นอาการ ประการหนึ่งที่มีลักษณะใกล้เคียงกับอุปจารสมาธิ ใกล้เคียงกับอาการของสมาธิระดับที่สองที่จะเข้าถึงฌานที่หนึ่งเป็นลำดับต่อไป ตามที่ได้เคย บรรยายได้เคยคุยให้ฟังหลายๆคนว่า สมาธินั้น มีด้วยกันหกระดับ ถ้าแบ่งตามที่อาตมาแนะนำ แบบง่ายๆก็คือ หนึ่งคณิกะสมาธิเป็นสมาธิเล็กๆน้อยๆภาวนาไปแล้วก็ฟุ้งบ้างสงบบ้างเกิดสมาธิเล็กๆน้อยๆขึ้นมา ไม่ใช่ฟุ้งตลอดทั้งทั้งระยะเวลาที่ที่นั่งภาวนาอย่างนี้ใช้ไม่ได้ พอจิตเริ่มสงบอยู่บ้างระดับหนึ่งเรียกว่าคณิกะสมาธิเป็นขั้นต้น เมื่อจิตมีความมุ่งมั่นอยู่กับคำภาวนามากๆขึ้น ต่อต่อไปก็จะจิตเริ่มเป็นสมาธิมากขึ้นความฟุ้งซ่านน้อยลง อย่างนี้เป็นสมาธิขั้นที่สองเรียกว่าอุปจารสมาธิ พอจากนั้นพอจดจ่ออยู่กับคำภาวนาอยู่กับองค์กรรมฐานอย่างเดียวโดยที่ไม่ฟุ้งซ่านเลย จิตจดจ่อนิ่งมีความสุขอยู่กับสิ่งนั้นอย่างนี้จึงเป็นฌาน แล้วฌานก็จะเลื่อนไปเป็นลำดับฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่มีระดับของความสงบของจิตไม่เท่ากัน ตรงนี้จะยังไม่คุยในเวลานี้ แต่ต้องการจะบอกว่าสมาธิหกระดับ คณิกาสมาธิเบื้องต้นอุปจารสมาธิขั้นกลาง ขั้นที่สามเป็นฌานหนึ่งขั้นที่สี่เป็นฌานสองขั้นที่ห้าเป็นฌานสามและขั้นที่หกเป็นฌานที่สี่ สมาธิเป็นอย่างนี้ ช่วงที่จิตของเราจะมีความสามารถพิเศษ มีญาณหยั่งรู้มีการสัมผัสสิ่งแปลกๆได้นั้น จะเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆในช่วงช่วงที่จิตเข้าถึงสมาธิระดับที่สองก็คืออุปจารสมาธิ จะสัมผัสสิ่งนั้นได้บ้างสิ่งนี้ได้บ้าง แต่ถ้าถึงฌานที่สี่แล้ว จิต แยกออกจากร่างกาย ร่างกายบังคับจิตไม่ได้จิตบังคับร่างกายไม่ได้ ตอนนั้นจิตสามารถที่จะออกจากร่างกายได้ และสามารถที่จะเกิดญาณหยั่งรู้อะไรต่างๆได้ชัดเจนแจ่มใสดีกว่าอุปจารสมาธิมาก เวลาที่นั่งสมาธิไปบางคนก็จะพอจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิปั๊บ ก็อาจจะมีภาพวับวับวับแวบสิ่งนั้นเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเป็นแสงสว่างว่างภาพคนบ้าภาพสัตว์บ้างภาพคนตายบ้าง ภาพเทวดานางฟ้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นภาพโบสถ์ภาพศาลาที่เราเคยทำบุญสร้างมา ปรากฏภาพแวบขึ้นมาแล้วก็หายไปอย่างนี้ อันนี้เป็นเป็นเรื่องญาณเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในระหว่างเข้าถึงอุปจารสมาธิ แต่บางครั้งก็เป็นวิปัสสนูปกิเลสก็มี ซึ่งถ้าหากว่าเกิดขึ้นเองโดยที่จิตเราไม่สามารถบังคับได้แบบนี้ ครูบาอาจารย์กรรมฐานท่านบอกว่าอย่าไปสนใจ มันเกิดภาพเกิดอะไรขึ้นมาก็อย่าไปสนใจกับมันอยู่กับคำภาวนาต่อไป แต่ว่าก็มีหลายนิมิตที่เป็นเหตุเป็นผลและเป็นเรื่องที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่อกับเรา อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง คราวนี้เรามาคุยถึงเรื่องหาว ทำไมจึงหาว ก็เพราะว่าบางสถานการณ์นั้นมีสิ่งลึกลับบางอย่างต้องการจะมาสื่อกับเรา ต้องการจะมาบอกกับเราต้องการเอาภาพให้เรามาให้เราเห็น แต่จิตของเราไม่เข้าถึงสมาธิในขณะนั้น จิตของเรามันไม่เข้าถึงอุปจารสมาธิในเวลานั้นมันก็ไม่สามารถที่จะเกิด ญาณเล็กๆญาณสัมผัสน้อยๆในขณะนั้นได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็เลยดลใจเราหาวเพื่อที่จะให้เรานอน ถ้าใครที่เกิดอาการอย่างนี้และด้วยเหตุผลนี้ถ้าสมมุติว่าอยู่บ้านก็ให้ลองนอนอยู่ ถ้าอยู่ในรถยนต์ส่วนตัวอยู่ในสถานที่ส่วนตัวมีอาการหาวอย่างนี้ปุ๊บ ให้ลองนอนดูแล้วก็สวดมนต์ภาวนาต่อไป ถ้าเราสวดมนต์แล้วมันหาวก็สวดมนต์ในใจต่อๆไปปล่อยให้ใจสบายไป เมื่อเราล้มตัวลงนอนใจสบายร่างกายสบายขณะนั้นเองจิตมันจะเลื่อนเลื่อนสมาธิจากความฟุ้งซ่านไปสู่ขณิกะสมาธิแล้วก็เลื่อนไปสู่อุปจารสมาธิ เมื่อเข้าถึงอุปจารสมาธิแล้ว สิ่งลึกลับบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการจะสื่อกับเราที่เป็นต้นเหตุของอาการหาวนี้ก็จะ แสดงเป็นภาพบ้างเป็นเสียงบ้างเป็นกลิ่นบ้าง ให้เราได้รับรู้ว่าเขาต้องการจะบอกเราเรื่องนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะบางคนไม่ใช่ทุกคน เพราะฉะนั้นจะเอาเป็นสาระแก่นสารสำหรับคนทุกคนนั้นไม่ได้ บางคนไปยังสถานที่ต่างๆโบราณต่างๆหรือไปสถานที่ที่ไม่รู้จักไม่รู้ว่าอะไรเป็นอย่างไรจู่ๆก็มีอาการหาวขึ้นมา อย่างนี้เป็นเพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างต้องการจะ สื่อสารกับเราแต่จิตของเรายังไม่ถึง พอเราล้มตัวลงนอนสักครู่เดียวมันก็จะเกิดปรากฏเป็นภาพเป็นนิมิตต่างๆแต่ว่าถ้าหากว่ามันไม่เหมาะแก่การที่จะนอนนี้ก็จำเป็นที่จะต้องไม่นอน มันจะหาวก็ต้องปล่อยมันหาวไป เขาถามคราวนี้ก็ถามว่าอ้าวก็เขาต้องการจะมาสื่อกับเราถ้าเราไม่นอนสักทีเขาก็สื่อไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องนอน เราก็ภาวนาไปเอาจิตอยู่กับคำภาวนาไปจิตอยู่กับกรรมฐานที่ครูบาอาจารย์ท่านกำลังสอนอยู่ พอเราเอาจิตไปไว้กับองค์กรรมฐานคำภาวนานั้น จิตก็เข้าสู่ขณิกะสมาธิแล้วก็เลื่อนไปสู่อุปจารสมาธิได้เอง เมื่อเข้าสู่อุปจารสมาธิแล้ว อาการหาวก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปเมื่อถึงอุปจารสมาธิแล้วก็สามารถจะมีญาณสัมผัสเล็กๆน้อยๆได้เอง นี่เป็นวิธีการแก้ถ้าใครไปนั่งสวดมนต์อยู่ที่ใดเป็นที่ชุมชนมีคนมากมายเขามาสวดมนต์ด้วยมานั่งสมาธิด้วย เราจะไปล้มตัวลงนอนก็ใช่ที่มันก็ไม่สมควร เราก็ภาวนาต่อไปให้จิตมันนิ่งมันดิ่งมันสงบมากขึ้น เมื่อเข้าถึงอุปจารสมาธิ อาการหาวหายไปนิมิตต่างๆก็จะเกิดขึ้นพอบอกเรื่องนั้นเสร็จก็จะหายไป ก็มีกรณีอย่างนี้มาเล่าให้อาตมาฟัง หลายราย ต้องเรียกว่าหลายสิบราย ที่มาปรึกษาบางคนกำลังขับรถอยู่จู่ๆมีอาการหาวหาวง่วงจัดเลย เราก็เลยถามบอกแล้วโยมทำยังไง โยมไม่รู้จะทำไงขับรถต่อไปก็กลัวจะเกิดอุบัติเหตุ โยมก็เลยจอดรถแล้วนอนเลย ก็เลยบอกเออดีมากถ้ามันง่วงนะโยมต้องจอด แล้วถามว่าแล้วหลังจากจอดแล้วเป็นไง โยมก็เอนเบาะเลยสตาร์ทเครื่องเอาไว้เปิดแอร์ไว้อย่างนั้นแหละอยู่ข้างทางเปิดไฟเลี้ยวด้วยแวบวับแวบวับให้ให้รถข้างหลังมันไม่มาชนเรา แล้วก็ปรากฏว่าพอล้มตัวลงนอนเพียงแค่ประมาณไม่กี่วินาที ร่างกายมันผ่อนคลาย จิตก็ผ่อนคลาย พอเอนนอนกระเบาะภาวนาพุทโธพุทโธหรือไม่ต้องภาวนาก็ได้ จิตมันก็เข้าสู่ความสงบพอดี เข้าถึงอุปจารสมาธิพอดี ก็ปรากฏว่าโยมคนนั้นเขาบอกว่า ก็เป็นภาพผู้ชายมาบอกบอกว่า อย่าเพิ่งขับรถไปข้างหน้าจะไปสวนกับรถคันหนึ่งและจะชนกัน เท่านั้นเองพอบอกอย่างนี้บอกว่าอย่าเพิ่งขับรถไป เดี๋ยวรถข้างหน้ามันจะชน พอจอดเท่านั้นแหละพอบอกเสร็จจากนั้นก็อาการง่วงก็หายไปทันที เขาก็เลยจอดสักครู่ก่อน จากนั้นก็ยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นการขอบคุณแล้วค่อยๆขับรถไปช้าๆหลังจากที่จอดสักครู่หนึ่งแล้วค่อยขับรถไปช้าก็ปรก็ปรากฏว่าไปจากนั้นอีกระยะไม่ไกล เจอรถคันหนึ่งชนกับรถอีกคันหนึ่งอยู่ ก็คือไอ้รถที่นำหน้าเราไปนี่แหละ <coughs> มันไปชนกับรถอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นรถเจ้าของรถต้นเหตุ ไอ้รถต้นเหตุนี่คืออะไร หลับใน กินยาบ้ามาก กินยาม้ามากเป็นรถขนส่ง ถ้าหากว่าโยมคนนี้เขาไปเร็วกว่านี้นิดหนึ่ง ไอ้รถคันที่รถต้นเหตุคันนั้นมันก็จะแฉมามันมันมันจะข้ามเลนมามาชนกับรถของโยมคนนี้พอดีแต่เผอิญโยมคนนี้เขาจอดนอนข้างทางก็มีรถคันอื่นแซงไป ปรากฏว่าเหตุเคราะห์ซ้ำกรรมซัดคนนั้นก็คงจะมีกรรมร่วมกันนั่นแหละ วิ่งไปก็ไปปะทะกันกับรถยาบ้าพอดี อันนี้เป็นประสบการณ์ประการหนึ่งที่อาตมาเคยได้ฟังมา บางคนก็มาเล่าให้ฟัง บอกว่าขณะที่สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ อยู่ที่บ้านกำลังจะไปทำงาน ขณะที่กำลังสวดมนต์อยู่ก็บอกว่ามีอาการหาวขึ้นมาหาวแบบน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลเลย หาวจนภาวนาต่อไม่ได้ เลยถามว่าแล้วโยมทำไงต่อ โยมก็กำลังอยากจะไปทำงานจะสวดมนต์ให้เสร็จก่อนแล้วจะไปทำงาน แล้วทำยังไง บอกก็รู้สึกมันมันง่วงมากโยมก็เลยล้มตัวนอนในห้องพระ นอนในห้องพระแล้วเป็นยังไงต่อ นอนในห้องพระแป๊บเดียวเท่านั้นเองไม่ต้องสวดมนต์ไม่ต้องภาวนาแค่ไม่กี่วินาที มันก็มีการเคลิ้มคล้ายจะหลับกึ่งหลับกึ่งตื่น เขาก็มีเสียงมาบอกบอกว่า อย่าเพิ่งรีบไปนะ ถ้าออกจากบ้านไปตอนนี้จะเกิดเหตุ จะเกิดอุบัติเหตุ อย่างนี้ ก็เขาก็เลยนอนต่อพอบอกเสร็จเขาก็ก็ นอนนอนไปแล้วก็ลุกขึ้นมาคือบอกเสร็จอาการง่วงอาการหาวมันจะหายไปเลยถ้าเป็นจากนิมิตเป็นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะถ้าเป็นกรณีนี้นะ ก็ปรากฏว่าเขาก็ยังไม่ไป เว้นระยะช่วงไม่กี่ไม่กี่นาทีสักห้านาทีสิบนาทีก็ค่อยออกเดินทางก็ปรากฏว่า ข้างนอกนะมีลมฟ้าลมฝน ตรงที่บ้านเนี่ยไม่มีแต่ระหว่างทางขับรถไปนะมีลมฟ้าลมฝน ก็ไปเจอเสาไฟฟ้าแรงสูงโค่น โค่นลงมาแล้วก็มาทับ ทางทับถนน โดยมีรถที่สัญจรนั้นโดนไฟโดนเสาไฟฟ้าลมทับด้วย ก็คงจะ เป็นด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคงมาห้ามไว้ถ้าไป ในเวลานั้นก็อาจจะประจวบเหมาะกับช่วงที่ ลมมันแรงและฝนตกหนักดินก็อ่อน มันก็ช่วยพัด ทำทำช่วยพัดช่วยผลักทำให้สายฟ้าโค่นลงมาล้มอาจจะทับรถของโยมคนนี้ก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องเรื่องแปลกๆเล็กๆน้อยๆที่เกิดจาก อารมณ์ของ สมาธิที่ยังไม่ถึงอุปจารสมาธิแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่อสารด้วย เขาไม่มีวิธีการไหนที่จะให้เข้าถึงอุปจารสมาธิได้เขาก็เลยต้องมาดลสถานการณ์ให้ตัวเราหาว หาวเพื่อที่จะให้ได้นอนพัก แต่ถ้าบางบางสถานการณ์ไม่เหมาะกับการนอนพักทำอย่างไร เราก็ทำสมาธิให้ดีที่สุดเลยตอนนั้น เมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิแล้วอาการหาวจะหายไปเอง นิมิตมันก็จะเกิดขึ้นของมันเอง นี่เป็นอีกกรณีหนึ่งที่มา ตอบปัญหาเรื่องธรรมปฏิบัติให้ได้ทราบเพื่อที่บางคนอาจจะสงสัยแล้วก็มีความกังวล จะทำดีทีใดก็หาวทุกทีจะนั่งสมาธิก็หาวจนรู้สึกเบื่อ บางคนเกิดอาการท้อแท้และหงุดหงิด จึงได้ตอบไปบอกว่าจริงๆแล้วไม่ต้องไปหงุดหงิดกับมัน มันเป็นเพราะว่าจิตเรายังไม่ละเอียดจิตเรายังไม่ถึงอุปจารสมาธิ ยังไม่ถึงในระดับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะสื่อได้ เขาก็เลยต้องหาวิธีการอื่นที่จะสื่อกับเราเราต้องขอบคุณเขาซะด้วยซ้ำไปที่มาทำให้เราหาว จะได้สัมผัสสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ นี่เป็นแบบนี้ อีกกรณีหนึ่งบางคน ไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไปวัดไปอุทยานประวัติศาสตร์ไปสถานที่ที่เขามีโกฐกระดูกมากมายเช่นตามป่าช้าหรือตาม อะไรล่ะป่าช้าจีนอะไรอย่างนี้หรือไปในสถานที่ไปกลางป่ากลางเขาที่ไม่รู้ว่าที่นั่นเป็นอะไรแต่มันมีสิ่งลึกลับบางอย่างอยู่บริเวณนั้นหรืออยู่ใต้เบื้องล่างนั้น ก็มีอาการขนลุก มีการน้ำตาไหล มีการ หาวขึ้นมา อย่างนี้ก็อาจจะอนุมานอาจจะ คาดว่าอาจจะมีเหตุผลเดียวกันก็คือ เมื่อไปถึงบริเวณนั้นๆแล้ว พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นมีพลังแรงเขาอาจจะต้องการจะสื่อสารกับเรา พอจะสื่อสารกับเราจิตเราไม่พร้อมจะสื่อสารก็เกิดอาการหาวเกิดอาการขนลุกขึ้นมาเกิดอาการน้ำตาไหลขึ้นมา แต่ครั้นี้เราต้องสังเกตดู บางทีอาการของขนลุกนี้ก็สามารถจะพอ บอกได้กับบางบางกรณีบางคนบางสถานที่ มีหลายคนมาหาอาตมาอาตมานั่งรับรับแขกญาติโยมรับบุญญาติโยมอยู่ที่ศาลาศาลาศาลเจ้าที่ที่วัดป่าสังฆานุสรณ์ บางทีก็อยู่ที่ศาลาพระธาตุศาลเจ้าที่ที่วัดป่าธรรมานุสรณ์ โยมเดินเข้ามาแล้วปรากฏว่ามีการขนลุก โยมถามว่าพระอาจารย์โยมขนลุกมากขนลุกเหมือนหนาวสะท้านทั้งตัวเลย จึงถามว่าโยมก่อนจะเข้ามาขนลุกไหม บอกไม่เข้าเจ้าค่ะไม่ไม่ไม่ลุกเจ้าค่ะพอเข้ามาในวัดก็เริ่มรู้สึกซูซ่าซูซ่าพอเข้ามาในศาลานี่มีการขนลุก จึงถามว่าขนลุกมันเป็นแบบไหนบอกขนลุกตั้งแต่ข้างหลังขึ้นไปคอแล้วขึ้นไปหัว บางคนขนลุกตั้งแต่ปลายแขนขึ้นมาหัวไหล่แล้วขึ้นไปที่หัว บางคนตั้งแต่เท้าขึ้นหัวเลยก็มี ขนลุกในแนวขึ้นแบบนี้นี่ก็อาจจะหมายความว่า สถานที่นั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ แล้วมันเป็นพลังฝ่ายดี พลังพลังฝ่ายเทวดาพลังฝ่ายบุญ เราเดินเข้าไปใกล้พลังนั้นร่างกายของเรามันก็รับรู้รับทราบรับพลังนั้นได้ก็มีอาการขนลุก ขนลุกขึ้น ถ้าไปในสถานที่บางแห่งเข้าไปในป่าไปในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ดินแดนโบราณหรือไปสถานที่ที่เขามี รถชนกันตายอย่างนี้มีผีได้ของตายบางคนมีอาการขนลุก ขนลุกขึ้นก็มีบางคนขนลุกลง ลุกจากหัวแล้วลงไปแนวสันหลังวาบลงไปข้างล่าง อย่างนี้อาจจะหมายความว่ามีพลังจิตในส่วนที่ไม่ดี พลังฝ่ายไม่ดีไสยศาสตร์มนต์ดำอัปมงคลผีสาง อาจจะมาสัมผัสกับตัวเราตัวเราเข้าไปยังเขตเขาก็เลยไปสัมผัส พลังของเขา บางคนจะมีความรู้สึกว่ามันลุกจากบนลงล่าง อย่างนี้อาจอาจคาดการณ์ได้ว่า เราไป ในสถานที่ที่มีพลังด้านลบ หรือมี จิตวิญญาณที่เขาตายณสถานที่นั้นมากๆได้รับทุกขเวทนา ก็เลยสัมผัสว่ามันขนลุกสู้จากบนลงล่าง หาวขึ้นมาขนลุกขึ้นมาบางคนเนี่ยจับจุดไม่ถูกแล้วมันลุกจากล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างเพราะ ในสถานที่หนึ่งหนึ่งอาจจะมีคนตายตรงนั้นมาเป็นสิบเป็นร้อยอย่างเช่นตามอุทยานประวัติศาสตร์ต่างๆเมืองโบราณต่างๆคนตายแล้วไปดีก็เยอะแยะคนตายแล้ว ตกไปอยู่เบื้องล่างก็เยอะแยะ คราวนี้พลัง พลังก็รวมกัน ไม่ได้ส่งพลังมาเฉพาะบางคน พลังก็รวมกันทั้งหมดไอ้คนไอ้จิตวิญญาณหนึ่งก็ ขนลุกตั้งแต่เท้าขึ้นหัวไอ้จิตวิญญาณหนึ่งก็ขนลุกตั้งแต่หัวลงเท้า จิตวิญญาณหนึ่ง ขนลุกตรงกลางลำตัวสมมุติอย่างเงี้ยกลางตัวหมายถึงกลางหลังนะอ่า ก็มันก็ไม่รู้ว่าเป็นพลังของอะไรมันก็ลุกทั้งตัวไปหมดเลย อย่างนี้ก็วินิจฉัยลำบากแต่ก็บอกได้คร่าวๆประมาณนี้แต่จะเอาเป็นสาระแก่นสารชัดเจนนั้นไม่ค่อยได้แต่ก็บอกได้ว่าถ้าขนลุกนี่ก็อาจจะเป็นการรับพลังประการหนึ่ง ขนลุกก็ดีหาวก็ดีน้ำตาไหลก็ดีพวกนี้จะต้องมีพลังพิเศษบางสิ่งบางอย่างเข้ามาสัมผัสเรา บางคนที่มาคุยให้อาตมาฟัง มาทำบุญให้กับพ่อหรือแม่ที่เสียชีวิต ขณะที่กำลังถวายสังฆทานกำลังกำหนดจิตอธิษฐานถวาย น้ำตาไหลออกมาเลย หรือก็มีอาการหาวขึ้นมาหรือมีอาการขนลุกขึ้นมาโดยที่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้อะไรไม่ได้ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดแค่ว่าจะทำสังฆทานจู่ๆน้ำตาไหลมาเขาบอกไม่ได้เสียใจไม่ได้นึกถึงเลย แล้วขนลุกก็ลุกมาด้วย อย่างนี้ก็อาจจะเป็นว่า พ่อหรือแม่เขารู้ว่าลูกจะทำบุญให้ เขาก็มาเข้าใกล้ตัวเราเพื่อที่จะมาโมทนาบุญกับเราอย่างนี้ก็เป็นได้ บางคนไม่มีอาการตอนนี้แต่ไปมีอาการตอนที่อาตมาให้พรยะถาวาริวหานำอุทิศส่วนกุศล แล้วก็สัพพิติโยให้พร พอ ยะถาวาริวหาโยมคนนั้นก็อธิษฐานบุญส่งให้พ่อให้แม่ญาติพี่น้องก็มีอาการขนลุกขึ้นมา ก็อาจจะมาจากเรื่องอย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น ก็สรุปความว่าปัญหาการปฏิบัติธรรมในตอนที่สามนี้ ถามว่าทำไมจึงหาว ในเวลาที่มันไม่น่าจะหาวง่วงในเวลาที่มันไม่ควรจะง่วง บางคนก็น้ำตาไหลด้วยบางคนก็มีอาการขนลุกด้วย ก็ พอจะตอบได้กว้างๆว่าอาจจะเป็นผลมาจาก มีพลังงานลึกลับบางสิ่งบางอย่างต้องการจะมาสื่อสารกับเราก็เป็นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาตมาไม่ได้ตอบว่าเป็นอย่างนี้ทุกคน มันเป็นแค่บางคน จะแก้อาการนี้อย่างไร ก็ไม่ต้องกังวลถ้าสมมติว่ามันเป็นสาเหตุมาจากว่ามีสิ่งสิ่งต้องการจะสื่อกับเราแต่จิตเราไม่ถึงเขาจิตเราไม่ถึงอุปจารสมาธิก็เลยต้องดลให้เกิดอาการอย่างนี้ แก้ก็แก้ไม่ยากเราก็สวดมนต์ของเราต่อไปเรื่อยๆมันสวดทุกวัน มันนั่งสมาธิทุกวันเอาจิตของเราให้เข้าถึงระดับของสมาธิขั้นที่สองให้ได้เป็นอย่างน้อย ถ้าขึ้นฌานหนึ่งสองสามสี่ได้ก็ยิ่งดี แต่ในเบื้องต้นถ้าได้ถึงอุปจารสมาธิแล้ว จิตก็มีความพร้อมที่จะเกิดพลังพิเศษเกิดขึ้นสัมผัสสิ่งต่างๆได้ อย่างนี้เราปฏิบัติด้วยตัวเองและสัมผัสด้วยตัวเองอย่างนี้ดีกว่าดีกว่าไปรอให้ขนลุกดีกว่าไปรอให้หาวดีกว่ารอให้น้ำตาไหล นะก็ขอจบการตอบคำถามในตอนที่สามไว้เท่านี้
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ